ฟังครับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการเสียงธรรมจากโรงเรียนวัดพระธาตุวิทยาวัดพระธาตุราษฎร์บำรุงนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังนะครับผมอยากร่วมสนทนาธรรมนำนะครับหรือมีแนวสอบถามหรืออยากฟังนิทานเรื่องใดก็สามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์สอง เก้าเก้าศูนย์ หกศูนย์ห้านะครับหรือว่าผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังทางไลฟ์สด เฟซบุ๊ก นะครับผมสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมครับกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์สมเด็จครับช่วงที่สองต่อครับ
อ่าช่วงสอง ช่วงสอง เพิ่มเติมนอกจากที่เฮาฟังทางวิทยุ หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า ชมฟังทาง อินเทอร์เน็ตและทาง เฟซบุ๊ก แล้วบัดนี้ ฟังตามทาง YouTube นำ YouTube นี่ พิมพ์วางได้มา
อันนี้ผม
อ่ะ
ยังบ่แน่ใจครับอาจจะพิมพ์
หลวง หลวงพ่อดำนะ
ครับผมเป็น พี เอสเคคือกันก็ได้
หลวงพ่อดำจังหวัดหนองคายนะมาลองลองตามทาง อัน YouTube เด้อ อาชิงมีบ่ต่อ
ติดตามแล้วครับ
อ่ามีมือถือนำบ่ เอ่อหลวงพ่อดำจังหวัดหนองคายเปิดได้กำลัง เบิ่งทาง YouTube อยู่ก็ ติดตามได้เพื่อให้รายการของเฮาได้เป็นไลฟ์สด อย่างนี้ไลฟ์สดเฉพาะแต่ทาง Facebook ตัวแบบ อ้าวชิงฮอดแสนแล้วช่วงแรกจำได้บ่พระอาจารย์บอกให้จดไป กำลังเว้าเรื่องหยังเรื่องหยังอยู่ได้บ่ชิงให้มากแล้ว ติดตามได้บ่ เอาเรื่องหยังเรียกว่าเริ่มแล้ว ชาวเมืองหยังได้บ่ ว่าตามได้แก่เมือง
ได้แก่เมือง
เสตัพพนคร เออเสตัพพนคร พระราชานามว่าหยังจำได้บ่ช่วงแรกบอกนามว่าชิงนี่แม่นบ่ ห่วย ให้เป็นพระราชาเป็นบ่ละตัว เอาบ่ชิงอามาเอาบ่
เอานะครับ
เอา มากได้บ่ปฏิเสธราชามา ชิงนี่คิดมึงก่อนบ่ลก ไปปรึกษาผู้ใด ปรึกษาเนี่ย ฟุกบ่หรือปรึกษาโยมพ่อโยมแม่ก่อน เอ่อเมืองเสตพนคร กำลังพูดถึง หลังจากที่มหาการจุลการ ได้ไปถามพระละตุละในด้านพุทธศาสนามีหยังแน่ ปรากฏว่าพระศาสดาแนะนำสองอย่าง แม่นหยังหนึ่ง อามาชิงแม่นหยัง
คันธปุระครับผม
เออคันธะตุละได้แก่การศึกษาเล่าเรียนทั้งหลายทั้งปวงสอง
วิปัสสนาธุระครับ
เอ่อวิปัสสนาธุระในคือหยัง
คือการปฏิบัติกรรมฐานครับผม
เออคือการฝึก เพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงในรูปในนามในไตรลักษณ์ ในอริยสัจสี่สามารถบรรลุซึ่งมรรคผลพระนิพพานได้
ครับ
จุลการเราเลือกเอาอย่าง
จุลการนี้เลือกเอาคณะธุระครับผม
เอ่อเลือกเอาการศึกษาเล่าเรียน มหาการเลือกเอาอย่างมาชิงเลือกเอาอย่างจำได้บ่ ว่างในมากเลือกเอาอย่าง
เอาวิปัสสนาธุระครับผม
เรื่องวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็เข้าป่าเข้าหม่องเผาผีเลย
ครับ
ให้มากกับ ชิงไปอยู่หม่องป่าเผาผีผู้เดียวในกล้าไปบ่
บ่ครับ
บ่เป็นยังบ่กล้าไปเลยชิง ย่านผู้ใด ย่านผู้ใดมาก
ย่านย่านเจ้าถิ่นครับ
ย่านเจ้าถิ่น ชิงเด้ ย่านบ่ผีหลอกหรอก
ครับ ย้านอยู่ครับ
ว่างซั่นบ่ตัวไปมันนี่สิเจอบ่นี่มาก
ก็น่าสิเจอครับ
เออเจ้าถิ่นมาเลยแต่ว่ากลายเป็นสัปเหร่อหญิงตัวเว้ย
อ๋อ ครับ
<laughs> อ่าเรามาถาม ท่านมานี่ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านเรายัง โบ ถามแบบนักเรียนบ่นี่มา
ครับ
อ่า
<chuckles>
เรา บ่ บ่ทราบระเบียบบอกว่าอาตมายังบ่ทันได้ขอ ถ้ายังบ่ได้ขอท่านก็ควรไปแจ้งให้เพิ่นทราบเด้อมันเป็นระเบียบเป็นระเบียบ
ครับ
พระมหา การเราจะทำตามบ่
ทำตามอยู่ครับ
ทำตามเลยก็เลยเข้าไปขออนุญาต ผู้ใหญ่บ้านให้มันเรียบร้อยเมื่อขออนุญาตแล้วผู้ใหญ่เจ้าถิ่นก็เลยมาหามาหาว่าจังได๋ล่ะคิง